สวัสดีค่ะ คีโตง่ายๆ by น้าแจงมาชวนทำขนมเพื่อการพึ่งพาตัวเองอีกแล้วค่ะ เป็น butter pound cake สูตรคีโต ไว้ทานกับกาแฟตอนเช้าเหมาะมากๆเลยค่ะ รับรองว่าง่าย หลับตาข้างหนึ่งยังทำได้เลยนะคะ เริ่มด้วยการนำเนยออกมาวางไว้ที่อุณหภูมิห้องให้นิ่มก่อน ใช้เนยทั้งหมด 227 กรัม ก็คือว่าหมดก้อนนี่แหละค่ะ เพื่อช่วยให้เนยคลายตัวได้ง่ายขึ้น น้าแจงใช้มีดหั่นออกเป็นชิ้นเล็กๆ ของน้าแจงเป็นเนยเค็มนะคะ ถ้าใครใช้เนยจืดก็อาจจะเติมเกลือเข้าไปอีกสักเล็กน้อยค่ะ เมื่อเนยของเรานิ่มแล้วนำใส่อ่างผสม พร้อมกับสารให้ความหวานที่คุณชื่นชอบ ในปริมาณที่คุณพึงพอใจ ของน้าแจงใช้เป็น Erythitol แบบละเอียด 3/4 ถ้วยตวง จากนั้นใช้ hand mixer speed กลางค่อนข้างแรง ตีผสมไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเข้ากันดี และเนยก็มีลักษณะที่เนียนฟู ระหว่างนี้ก็คอยใช้พายปาดขอบอ่างเป็นระยะด้วยนะคะ เนยที่เนียนฟูเข้ากันดีแล้ว สังเกตได้ว่าเนยจะมีสีที่อ่อนลงมากเลยล่ะค่ะ เสร็จแล้วใส่ไข่ไก่ขนาดเล็กที่อุณหภูมิห้อง 5 ฟอง ถ้าใครใช้ไข่ไก่ขนาดใหญ่ ก็อาจจะลดลงเหลือสัก 4 ฟองนะคะ โดยจะทยอยใส่ทีละฟอง ตีผสมให้เข้ากันก่อน แล้วค่อยทยอยใส่ฟองต่อไป speed ในการตียังเหมือนเดิมนะคะ คือกลางๆค่อนข้างแรง แล้วใส่ Vanilla Extract ลงไปด้วยสัก 2 ช้อนชาค่ะ สำหรับสูตรนี้ค่อนข้างจำเป็นนะคะ เนื่องจากมีไข่ในปริมาณมาก กลิ่นวานิลาจะช่วยดับกลิ่นไข่ได้ค่ะ ตบท้ายด้วยแป้งมะพร้าวแบบละเอียด 3/4 ถ้วยตวง กับผงฟูอีก 2 ช้อนชา ตีผสมด้วย speed ต่ำให้เข้ากันเป็นอย่างดีอีกครั้ง ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วล่ะค่ะ นำลงใส่พิมพ์ที่รองด้วยกระดาษไข เตรียมอบได้เลย อย่าลืมเกลี่ยให้เขาเท่าๆกันด้วยนะคะ ใครจะ top ด้วยธัญพืชชนิดต่างๆก็ได้ แต่ว่าพาวเค้กสูตรนี้จุดเด่นของเขาก็คือความเป็นเนย ความชุ่มเนย น้าแจงก็เลยคิดว่าไม่จำเป็นต้อง top ค่ะ นำเข้าอบใช้ไฟบนล่าง 175 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 40 นาที หรือก็ขึ้นอยู่กับเตาอบของแต่ละบ้าน ถ้าเตาอบบ้านใครเล็ก ร้อนไว หรือว่าไฟแรงไป อาจปรับลดอุณหภูมิลงนะคะ เพราะส่วนผสมหลักเป็นเนย จะทำให้ไหม้ได้ง่ายค่ะ ควรรอให้เย็นสนิทก่อน จึงค่อยนำออกจากพิมพ์แล้วตัดแบ่งนะคะ ถ้าตัดแบ่งตอนที่ยังร้อนๆอยู่ จะรู้สึกว่ามีน้ำมันส่วนเกินออกมามากเกินไปค่ะ มีน้องๆหลานๆหลายคนไม่ชอบ texture ของแป้งมะพร้าว สามารถเปลี่ยนเป็นแป้งอัลมอนด์ได้เลยนะคะ แต่ต้องเพิ่มปริมาณเป็น 2 ถ้วยตวงครึ่งค่ะ เก็บในตู้เย็นได้นาน 2 สัปดาห์ แนะนำให้ทานตอนแช่เย็นแล้วนะคะ ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม ทุกวิวเลยนะคะ ถ้าเห็นว่าวิดีโอนี้ พอจะเป็นประโยชน์อยู่บ้างกับชาวคีโต ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์น้าแจงขอฝากคอมบูชาทั้ง 3 สูตร รวมทั้งเซรั่มบำรุงหนังศีรษะและเส้นผม ไว้กับชาวคีโตทุกท่านด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ